بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقوله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ทุกท่าน ขอให้พวกเราและตัวของผมเองนั้นมีความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก เพราะแท้จริงการตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น เราได้เห็นข่าวที่ทำร้ายหัวใจคนที่เป็นพ่อเป็นแม่กัน อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้องเด็กผู้หญิงนะครับป.2 ที่เสียชีวิตในรถตู้ หรือแม้แต่เรื่องของแม่ที่แล้วก็พ่อเลี้ยง ที่ทำร้ายลูกของตัวเองบาดเจ็บสาหัส หรือแม้แต่ข่าวเด็กม.6 ถูกยิงเสียชีวิต3ศพนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเกิดขึ้นในสังคมของพวกเรา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคนที่เป็นปู่ย่าตายายนั้นมีความรู้สึกเจ็บปวด แต่ถ้าสมมติว่าคำถามถ้าหากว่าเรามาถาม กลับมาหาพวกเราเองเนี่ยถามว่าถ้าหากว่าเราเป็นสาเหตุ ที่เรานั้น ทำร้าย ลูกเรา ทำร้ายลูกหลานเรา ให้เขาเหล่านั้นได้รับความเจ็บปวด ให้เขาเหล่านั้น ได้รับการทรมาน ด้วยกับฝีมือของเราเอง ด้วยกับการกระทำของเราเอง เราลองถามดูว่าตัวของเรานั้นจะมีความรู้สึกอย่างไร ใช่ไหมครับ สิ่งที่จะทำร้าย ลูกหลานของเรา ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเห็นข่าว เรามานั่งคิดตามนะครับว่าเด็กที่ติดอยู่ในรถตู้เนี่ย มันจะรู้สึกทรมานขนาดไหน มันร้อนขนาดไหน มันหายใจไม่ออกขนาดไหนแต่สุดท้ายมาชีวิตบนโลกดุนยานี้ไม่ว่าจะทรมานขนาดไหนก็ตามไม่ว่าจะเจ็บปวดขนาดไหนก็ตามสุดท้ายมาวิญญาณก็ออกจากร่างไป ความเจ็บปวดก็หายไปการทรมานก็หายไป แต่ท่านลองคิดดูสิว่าถ้าหากว่าลูกหลานของเรา อยู่ในหลุมฝังศพของพวกอยู่ในหลุมฝังศพ อยู่ในโลกของอัลลัมบารซัก ถูกทรมานถูกทุบถูกตี แล้วไม่ตาย ทรมานอย่างนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน จนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์ ท่านคิดว่าเราเองซึ่งคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นั้น เราจะมีความรู้สึกได้อย่างเราจะมีความรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น วันนี้หลายๆครอบครัวเราคิดว่าเราทำดีที่สุดให้กับลูกของเรา เราส่งเสียลูกเราให้เรียนโรงเรียนที่ดีที่สุด เราส่งเสียลูกเราให้ไปอยู่ในสังคมที่ดีที่สุด เราทำให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้เขานั้นรอดพ้นในโลกดุนยานี้ แต่เราเคยคิดไหมว่าเรานั้น จะเตรียมอะไรให้กับเขาในโลกอาคิเราะห์บ้าง สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องมาถามตัวเราเองดีๆว่าวันนี้เนี่ยหน้าที่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบมาให้กับพวกเราเองในการที่พวกเรานั้นจะต้องดูแลตัวของเราและครอบครัวของเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานู กูอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮ์เรียกร้องผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องบุคคลที่เขานั้นยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่าโอ้ผู้ที่มีความศรัทธาต่อฉันแล้วทั้งหลายโอ้ผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ย กูอันฟุสกุม พวกท่านจงปกป้องตัวของท่าน นะวะอะฮลีกุมนารอ และปกป้องครอบครัวของพวกท่าน ให้พ้นจากอะไรครับให้พ้นจากไฟนรกของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือเป้าหมายที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ส่งบรรดานบีลงมาบรรดารอซูลลงมาเพื่อที่จะให้พวกเรานั้น ห่างไกลจากไฟนรกของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พวกเรานั้นได้ยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะนำพาตัวของเราและครอบครัวของเรานั้นไปสู่สวนสวรรค์ญันนะห์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เราอย่าเป็นพ่อแม่รังแกลูกๆวันนี้เราสอนลูกเราทุกสิ่งทุกอย่างว่าลูกเรียนอย่างนี้นะเดี๋ยวลูกจะสบายนะทั้งหมดที่เราให้เข้าไปนั้นมันคือเรื่องราวของดุนยา ท่าน ได้มีเรื่องเล่านะครับท่านอิบนุญาวซีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือ ซอฟวะตุลซอฟวะเป็นเรื่องราว ของกษัตริย์คนหนึ่ง กษัตริย์คนนี้นั้นมีลูกสาวอยู่คนเดียวครับ แล้วก็กษัตริย์คนนี้รักลูกสาวคนนี้มาก ปนเปื้อให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเลี้ยงดูอย่างดี นะครับเอาอกเอาใจปนเปื้ออยากได้อะไรให้ นะอยากกินอะไรกิน วันหนึ่งลูกสาวก็เริ่มโตขึ้นมานะครับ แล้วก็พี่เลี้ยงของลูกสาวของกษัตริย์คนเนี้ย ก็ดูแล้วว่า ถ้าหากว่าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ย ลูกของเจ้าหญิงองค์เนี้ยนะไม่ได้รับความสำเร็จแน่นอนไม่ได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าปล่อยไว้อย่างนี้ วันหนึ่งนะครับคนรับใช้หรือว่าพี่เลี้ยงของ เจ้าหญิงคนเนี้ย ก็อ่านอัลกุรอาน อ่านเสียงดังเพื่อที่จะให้เจ้าหญิงคนนี้ได้ยินแล้วก็ได้ตื่นรู้สักที นางก็ได้อ่านอายะที่บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกูอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ วะกูดุฮันนาสวัลฮิญาเราะห์ นะครับ พอนางอ่านว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายเธอจงปกป้องพวกท่านจงปกป้องตัวของท่านและครอบครัวของท่านให้พ้นจากไฟนรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกูดุฮันนาสวัลฮิญาเราะห์ ตรงนี้เนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าทำไมต้องให้พวกเรานั้นปลอดพ้นจากไฟนรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเนื่องจากว่าเชื้อไฟหรือว่าเชื้อเพลิง ของไฟนรกนั้น คือมนุษย์และก้อนหิน คือคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านี้จะไปกลายเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรก ในวันกิยามะฮ์ พอเจ้าหญิงคนนั้นได้ยินการอ่านอายะนี้นางก็บอกว่าพอแล้ว พอแล้วไม่ต้องอ่าน แต่คนรับใช้คนนี้ก็ยังอ่านอีก อ่านซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งนางก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วฉันไม่อยากฟังแล้ว หลังจากนั้นนางก็กรีดร้องเจ้าหญิงก็กรีดร้องนะครับ ฉีกเสื้อผ้าตัวเองแล้วคนรับใช้นั้นก็วิ่งไปหากษัตริย์ กษัตริย์คนนั้นก็มาหาลูกสาวของเขา ก็เข้าไปกอดลูกสาว บอกว่า ลูกเป็นอะไร ลูกไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ตรงนี้แล้ว เจ้าหญิงองค์นั้นหรือว่าลูกสาวของกษัตริย์คนนั้นก็ถามกับพ่อของตัวเองว่า พ่อจ๋า ลูกขอถามจริงๆเถอะ นะพ่อต้องตอบให้กับลูกนะ ตอบด้วยกับความจริง ในวันโลกหน้านั้น มันมีสถานที่ที่ บุคคลจะกลายเป็นเชื้อเพลิง ของไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหม กษัตริย์องค์นั้นก็ตอบว่าใช่แล้วลูก ในวันโลกหน้านั้นมันจะมีสวรรค์และมีนรกซึ่งนรกนั้นเชื้อเพลิงของนรกนั้นมันก็คือมนุษย์และก้อนหิน ผู้หญิงคนนั้นพอได้ยินอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็เงยหน้าขึ้นมามองหน้าพ่อของตัวเอง แล้วก็บอกว่า พ่อ ตลอดระยะเวลาที่พ่อเลี้ยงดูหนูอย่างดีให้กินแต่ของดีๆให้นอนบนที่นอนที่อ่อนนุ่ม แต่ทำไมพ่อไม่เคยเล่าให้หนูฟังเลยว่าในวันโลกหน้าที่หนูเองจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันมีสวรรค์และมีนรกโอ้พ่อจ๋า แล้วมนุษย์เองถ้าหากว่าเขานั้นไม่ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขานั้นไม่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทำตามในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้เขาจะกลายไปเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือโลกดุนยา ที่ลูกเรายังพอที่จะบอกได้ แต่วันนี้เราจะเห็นแล้วว่าแม้แต่ลูกเราเองเขายังฟ้องกับเราเลย เขายังบอกกับเราเลยแต่พอถึงวันกิยามะฮ์ ถ้าหากว่าพวกเราเองไม่เคยสั่งสอนลูกเรา ไม่เคยใช้ให้ลูกเราละหมาด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราว่าให้พวกเรานั้นสั่งใช้ลูกเราให้ละหมาดตั้งแต่อายุ7 ขวบ และให้ตีเขา ถ้าหากว่าเขาไม่ยอมละหมาดเมื่อเขาอายุ10 ขวบและแยกที่นอน นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกกับพวกเราว่าวะมุรอะฮละกะบิศศอลา จงใช้ ให้กับคนในครอบครัวของท่าน ให้ละหมาด ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด วันนี้ถ้าหากว่าไปถึงวันกิยามะฮ์ นะครับ เราไม่ได้ทำหน้าที่ซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่หลัก บางคนเข้าใจว่าการเป็นหัวหน้าครอบครัวการดูแลครอบครัวคือการที่จะต้องหาเงินมาให้ครอบครัวมากที่สุด มันคือความเข้าใจผิดครับ เพราะเนื่องจากว่าทุกคนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้ริสกี บางคนมุ่งไปสู่ เรื่องของดุนยานะครับหาทรัพย์สินเงินทองจนกระทั่งไม่มีเวลาที่จะสั่งสอนลูกเต้าของตัวเอง แล้ววันหนึ่งวันที่เราจะสอนลูกของเรา เขาไม่สามารถที่จะรับคำสั่งของเราได้แล้ว วันนี้เราไม่เคยสอนลูกเราตั้งแต่เด็กๆแล้วพออายุเขา20ปี30ปี เราจะบังคับ ให้เขานั้นมาอยู่ในครรลองศาสนาทันทีเลยได้ไหม นะครับสิ่งเหล่านี้มันจึงเป็นสิ่งที่พวกเราเองเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยนะ น่ากลัวที่สุด สอนลูกบางครั้งนะครับ ไม่ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนบอกว่าหาเงินกับลูกลูกไปทำงาน นะ ทำยังไงลูกจะต้องละหมาดลูกไปหาเงินอย่างเดียวลูกไม่ต้องละหมาดยังไม่ต้องละหมาดก็ได้ นะครับ หลายๆคนนะครับไม่เคยได้สั่งใช้ ไม่เคยได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อหลักความเชื่อสอนเขาในเรื่องของเตาฮีดสอนเขาในเรื่องของการให้เอกภาพต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับสอนให้เขาเข้าใจนะครับในเรื่องของคำสอน ความหมายของคำว่ามุสลิมที่แท้จริง นะครับอย่าไปกระดากอายครับในเรื่องของการที่เรานั้นจะสอนลูกของเรา วันนี้ลูกไม่ทันขอเป็นหลานได้ไหม นะครับให้เราปรับวิธีคิดของพวกเราสักนิดหนึ่งนะครับอย่าให้เรานั้นเป็นสาเหตุที่จะเป็นบุคคลที่ทำร้ายลูกของเราเองเลย เพราะในวันกิยามะฮ์มันไม่มีใครที่จะสามารถที่จะช่วยใครได้ เยามะยะฟิรุมัรอุมินอะคี วันที่ คนจะวิ่งหนีจากพี่น้องของเขาวะอุมมิฮิวะอบี พ่อแม่ ไม่เอาใครแล้วครับ ไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือเขาได้แล้ววะซอฮิบะติฮิวะบะนีลิกุลลิมริอิมมินฮุมเยามะอิซินชะนุยยุกนี ในวันนั้น ภรรยาลูกเมียทุกคนนั้นก็จะให้ความสำคัญเฉพาะตัวของเขาเองเท่านั้นเพื่อที่จะให้ตัวเขานั้นรอดพ้นจากไฟนรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องกลับมาทบทวนตัวของเราเอง วันนี้เราหลายๆคนที่นั่งกันอยู่ตรงนี้เป็นวัยผู้ใหญ่ เป็นวัยที่ มีอายุแล้ว วันนี้เรายืนอยู่แถวหน้าซอฟละหมาด เราต้องคิดแล้วว่าเราจะทำยังไงที่จะให้มีคนมาละหมาดต่อหลังเราและให้พวกเขานั้นมายืนแถวหน้าต่อจากเรา เราจะทำยังไงถ้าหากว่าวันนี้ถ้าเรายังไม่เริ่ม ในการที่จะ ในเรื่องของศาสนาในการที่จะหยิบยื่นในเรื่องราวของศาสนาให้กับบรรดาลูกหลานของเรา เราพอใจเหรอวันนี้เราพยายามหาเงินที่จะสร้างมัสยิด เราหาเงินที่จะสร้างโรงเรียนฟัรดูอีนแต่สุดท้ายมา ไม่มีคนมาละหมาด สุดท้ายมาไม่มีคนมาเรียน วันนี้สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ เราเปิดฟัรดูอีนขึ้นมานะครับบางคนก็ถามอยู่ตลอดเวลาทำไมไม่เปิดวันธรรมดาด้วยวันนี้เราเปิดวันธรรมดาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัส วันเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่เช้าจนถึง9 โมงจนถึงเที่ยง นะครับตอนนี้เปิดแล้ว นะครับใครที่ถามอยู่ว่าหลังจากเลิกเรียนนะ หาที่เรียนฟัรดูอีนที่ไหนไม่ได้ นะครับตอนนี้ที่นี่เปิดแล้วครับ วันนี้เราจะทำยังไงให้ลูกหลานเราอ่านอัลกุรอานได้ วันนี้จะทำยังไงให้ลูกหลานเรานั้นได้เข้าใจในศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งเหล่านี้เราพยายามทำเพื่อที่จะให้สืบต่ออัลอิสลามให้กับพวกเรา วันนี้เราจะเห็นว่าหลายๆที่นะครับไม่ใช่เฉพาะบ้านเรา หลายๆประเทศ นะครับ มัสยิดนั้น ละหมาดกันแค่วันศุกร์ มัสยิดไม่เหมือนกับโบสถ์นะครับพวกเราถูกกำหนดไว้ให้ละหมาดวันละ5 เวลาไม่ใช่อาทิตย์ละครั้ง วันนี้เราจะทำยังไงบ่มเพาะสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับอย่าทำให้พวกเราหลายๆคนตรงนี้เป็นบุคคลที่ต้องเสียใจ นะครับ สิ่งทุกสิ่งเรานั้นจะต้องถูกสอบสวนนะที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลอัรรออียะติฮี พวกเราทุกคนนั้นได้รับหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ และพวกเราทุกคนนั้นนะครับจะต้องถูกสอบสวนในสิ่งที่พวกเรานั้น ได้กระทำไว้ ได้รับผิดชอบในสิ่งนั้น นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนบอกว่าฉันจะเริ่มต้นอย่างไร ในการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงลูกหลานของฉัน นะครับเปลี่ยนแปลงคนในครอบครัวของฉันอันที่หนึ่ง เราต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองซะก่อน นะครับ คนที่ไม่มีจะไปให้เขาไม่ได้หรอก ฟากิดุชัยลายอตี คนที่ไม่มีให้ใครไม่ได้ วันนี้คุณไม่มีศาสนาคุณจะเอาศาสนาไปให้ลูกหลานคุณได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ครับ เริ่มจากตัวของเรา นะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลง ผมเชื่อว่าครอบครัวครอบครัวหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าหากว่าหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงก่อน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เปลี่ยนแปลงประชาชาติหนึ่งประชาชาติใดเว้นแต่ว่าเขานั้นจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองซะก่อน วันนี้เราจะให้ลูกเราละหมาดแต่เราไม่เคยละหมาดให้ลูกเราดูวันนี้เราจะให้ลูกเรานั้นมีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่หัวใจเราไม่เคยมีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปไม่ได้ วันนี้เราเหมือนกับคนที่จะสอนลูกให้พูดเพราะๆลูกพูดดีๆสิพูดเพราะๆสิ แต่ในขณะเดียวกันพ่อเองก็ยังพูดติดปากเป็นคำหยาบทุกคำถามว่าลูกจะเอาแบบอย่างที่ไหนมา ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เราเริ่มด้วยกับตัวของเราเอง พอเราเริ่มด้วยกับตัวของเราเองเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานของเราแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลูกหลานของเรานั้นเป็นที่ชื่นอกชื่นใจของพวกเราเป็นที่ชื่นตาเย็นใจของพวกเรานะครับให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับได้ ยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขานั้นได้อยู่ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขานั้นได้อยู่ในอีหม่านของต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่เราเองสมควรที่จะต้อง พยายามนะครับในการที่จะต้องทำหน้าที่ของบ่าวคนหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ถูกส่งลงมาเพื่อในโลกดุนยานี้ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเราว่าวะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเว้นแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้พวกเขานั้นมาอิบาดัตต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป้าหมายของเรานั้นคือการมาเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจะต้องนำพาครอบครัวของเรานั้น ไปสู่การเป็นบ่าวที่แท้จริงของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้หมายความว่าการเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านจะต้องละทิ้งดุนยานี้ทั้งหมด เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คงจะไม่สอนให้พวกเราอ่านว่าร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนาร พระผู้เป็นบาของฉันโปรดประทานความดีงามให้ในดุนยาด้วยให้ในอาคิเราะห์ด้วยให้กับฉัน ถ้าหากว่าดุนยานี้มันไม่สำคัญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คงไม่สอนไม่บอกให้กับพวกเรานั้นได้ขอดุอาบทนี้ดุนยามีความสำคัญแต่ท่านเองก็ต้องเข้าใจว่าดุนยานี้มันเป็นสาเหตุมันเป็นสื่อที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับความดีงาม ในวันอาคิเราะห์ด้วย อย่าเอาเฉพาะดุนยาจนกระทั่งเรานั้นลืมอาคิเราะห์ ทุกชีวิตเรามีเป้าหมาย ชีวิตของเรานั้นมีเป้าหมาย นะครับเป้าหมายพวกเรานั้นคือการที่จะทำอย่างไรก็ได้ให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ทำไม่ใช่ว่าทำอย่างไรก็ได้เราจะทำทุกอย่างที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นใช้และเป็นแบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกให้กับพวกเราเพื่อที่จะให้เรานั้นไปพบกับความพอพระทัยของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันเนี้ยเป็นประโยคนึงที่จะต้องจำไว้นะครับไม่ได้หมายความว่าทำทุกอย่างนะที่บางทีเนี่ยนะครับบางคนได้กับประโยคอย่างเงี้ยบางทีสร้างความสับสนนะผมต้องมาอัพด้วยแต่เราต้องบอกว่ามันจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์และรอซูลใช้เพื่อที่จะให้เรานั้นไปสู่ความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางคนเนี่ยใช้คำว่าทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะให้อัลลอฮ์รักเราเนี่ยซึ่งบางทีเนี่ยก็อาจจะคิดขึ้นมาเองอุตริกรรมขึ้นมาเองมันก็จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นไปสู่ความโกรธกริ้วของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการศึกษา การศึกษานั้นนะครับมันจะนำมาซึ่งความเข้าใจ และความเข้าใจนั้นจะนำไปสู่การอีหม่านต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหวังจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปกป้องตัวของพวกเราและครอบครัวของพวกเรานั้นให้พ้นจากไฟนรกของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้พวกตัวของเราและครอบครัวของเรานั้นได้ยืนหยัดอยู่ในศาสนาของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นได้เห็นความจริงเป็นความจริงและปฏิบัติตามความจริงให้พวกเรานั้นได้เห็นความเท็จเป็นความเท็จและให้พวกเรานั้นหลีกห่างจากความเท็จأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Syekh.